สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำบักหุ่งจ้า เฮ็ดตามคลิปนี้ตำบักหุ่งเป็นแน่นอนจ้า
มีดอยู่ไหน
เอาตำพริกเสร็จแล้วหั่นบักเขือเทศจ้า ใส่บักเขือเทศจักสามหน่วยจ้าครกนี้ หลังจากนั้นก็ใส่บักนาวจ้าตามความมัก มักส้มใส่ส้มจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาจ้า ผงนัวตามใจชอบ น้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้าอันนี้ พอใส่ครบทุกอย่างแล้วก็ยั่วยั่วเข้ากันจ้า ให้มันเข้ากันพู้นล่ะจ้าจั่งใส่เครื่อง มื้อนี้สิใส่ส้มผักพร้อมเด้อจ้า ใส่เส้นบักหุ่ง ข้าวปุ้น ใส่แล้วแล้วก็ยั่วเข้ากันจ้าคือเก่า ให้มันเข้ากันดีดีแซ่บแซ่บพู้นล่ะจ้า
โอเค
เอ้า คือแล้วไวแท้ แล้วแล้วก็ใส่จานจ้า แซ่บแซ่บนำกันจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งง่ายแสนง่ายพี่น้อง คันเฮ็ดตามนี้ จั่งใดก็เฮ็ดเป็นแน่นอนจ้า